การเจรเมื่อกรรมามาถ่ายขบรนาดท่านพุทตบริษัทที่พระพุทธเจ้าต้องการก็คือว่าต้องการให้ทุกคนไปนิพพานตอนนี้การที่ต้องการไปนิพพานก็ต้องหมายถึงว่าการปฏิบัติจะต้องเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าบาื้งสูงคือเป็นพระอรหันต์ตอนนี้ก็จะขอพูดเป็นตอนเป็นรรยะไป ถ้าหากว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายมีความมั่นใจในปฏิปทาและก็หวังนิพพานในชาตินี้ทิ่งที่ต้องปฏิบัติเป็นประจำก็คือหนึ่งทานการให้ทานการให้ในกรหมายความเราจะมีให้เวลานี้หรือ,อยังไม่มีก็ไม่สําคัญถ้ามีแล้วกอมีโอกาสจะให้ได้เราจะให้ ถ้าโอกาสให้ยังไม่มีหรือยังไม่มีจะให้ตั้งใจคิดว่าถ้าเรามีเรามีของที่พึงให้ทานได้เราจะให้โอกาสใดที่มึงมีผู้รับทานเราจะให้ตั้งใจว่าอย่างนี้ท่านอว่าจาคานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานตัดโลภะความโลภต่อมาก็บรรดาท่ทนพุทธบริษัทต,ต้องทรงสินให้บริสุทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องไปสินพรมใจนคือศินแปลเพราะสินแปลนี่เป็นกำลังใจตัดโทสะความโกรธหลังจากนั้นก็จะเริญภาวนาภาวนาน,นี่มีสองอย่างคือสมถาภาวนากับวิปัสนาภาวนาสมถาภาวนากับวิปัสนาภาวนานี้ต้องทําพร้อมกันมันแยกกันไม่ออก คือว่าอันดับแรกกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกทำจิตให้ทรงตัวนี่ว่ากันเฉพาะท่านยไปนิพานในชาตินี้นะแล้วก็หันจิตเข้ามาดูร่างกายเพืาอร่างกายข้าเรานี้ไม่ช้าไม่นานาน,นักไปก็ต้องตายในเมื่อมีจิตวิญญาณออกจากร่างไปแล้วมันก็ต้องนนอนทับถมพื้นแผ่นดิน มีคนเขาทอดทิ้งแล้วคนที่รักเราที่สุดเวลาตายแล้วคนเลกรักเขาก็ทอดทิ้งไปเหมือนกับทอดไม้ที่ไร้ประโยชน์ให้พิจารณาร่างกายเป็นสำคัญว่าร่างกายเบ็น,นิจังเป็นของไม่เที่ยงร่างกายเป็นทุกร่างกายเป็นนาาิหลังจากนั้นก็จิตจับพระนิพพานเป็นอารมณ์นี่เพราะท่านีต้องการนิพพานเนี่ย ถ้าท่านที่มีความต้องการจะตัดอบายภูมิเด็ดขาดจะม,มีความรู้สึกว่าชาตินี้ตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่ากายเกิดเป็นสัตว์นรกก็ไม่มีเป็นเปรยก็ไม่มีแบลสระกายก็ไม่มีเป็นสัตวิชัยก็ไม่มีเสมบเร,ราอย่างตามที่สุดเราจะเกิดเป็นมนุษย์ที่มีความสุขหรือเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหม ถ้ามีความต้องการอย่างนี้คือไม่ต้องการลงอบายภูมิให้พยายามตัดสัญชนณสามรายการสัญยชนสามรายการข้อแรกกนหนึ่งให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันต้องเป็นทุกมันต้องตายร่างกายของเราที่ทรงอยู่นี่มันต้องตายตายแน่มีความเชื่อมันร่างกายต้องตายถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ก่อนที่ตายเราจะทรงความดีป้องกันอบายภูมิขึ้นหนึ่งยอมเคารพนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือด้วยความเป็นจริงและริยการที่สามต่อไปจ้งใจรักษาสินห้าหรือจำนหนสิบให้ครบถ้วนอันดับแรกจะรักษาสินห้าครบก็ได้ต่อไปก็รักษาจำนหนสิบให้ครบถ้วน ถ้าอย่างนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนที่ปฏิบัติได้อย่างนี้ขึ้นชื่อว่าบาปเก่าๆทั้งหมดที่ทํามาแล้วแต่อดีตกทั้งปัจจุบันจะไม่สามารถให้โทษท่านคือเวลาท่านตายแล้วบาปทั้งหมดไม่สามารถลงโทษคือมันคือมีกำลังบุญเหลือบาป ล้วท่านก็ไม่ต้องตกนรกเพราะการฆ่าสัตว์รักทรัพย์พุทธ,ธิภกรรมารเป็นต้นมาในการก่อนก็มีอย่างเดียวถ้าตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้างตามกำลังใจคนจากความเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมกลับมาเกิดเป็นคนตายจากคนใหม่ก็เป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้างตามกำลังบรารมี รวมความว่าไม่ต้องลงอบายปูแต่ว่าถ้าทําได้อย่างนี้ถึงไม่กลับมาเกิดเป็นคนก็เป็นคนไม่หมากนักไม่นานนักปนิพานถ้ามีกำลังใจอย่างตจำ <c oughs> ก็เกิดเป็นคนอีกจิตชาติถ้ามีกำลังใจอย่างกลางก็เกิดเป็นคนอีกสามชาติถ้ามีกำลังใจเข้มข้นก็เกิดเป็นคนอีกชาติเดียวเป็นปรนิพาน นี่ว่าการถึงท่านที่มีกำลังใจเข้มข้นไปลกลางหวังไม่ต้องการลงอบายภูมิทุกชาติใ้ายังจะเกิดกี่ชาติก็ตามไม่ต้องการลงอบายภูมิตอนนี้ไปก็ยังพูดถึงอารมณ์ใจปกติกขบันดาญาโยมพุทธบริสัทที่มีกำลังใจยังไม่เข้มข้นนักคิดว่าชาตินี้เราไม่ลงอบายภูมิได้ก็ดีแล้ว ถ้าต,ตายจากความเป็นคนเราจะเกิดเป็นเทวดาก็เอาจะเกิดเป็นนางฟ้าก็เอาจะเกิดเป็นพรหมก็เอาหรือว่าจะกลับมาเป็นคนใหม่ก็เอาแต่ว่าเราไม่ต้องการลงอาวัยภูมิอันนี้ที่บอกว่านี่เป็นการป้องกันได้ชาติเดียวแต่ว่าทุกคนด้าปฏิบัติในการป้องกันได้ชาติเดียวได้ไม่นานนักอารมใจเข้มข้นกน็สามารถป้องกันได้ทุกชาติ ถ้าป้องกันนบายภูิได้ชาติก็มีโอกาสจะเข้านิพพานได้โดยง่ายมีวิธีปฏิบัติป้องกันชาติเดียวคือเอาชาตินี้ชาติหน้าจะไปยังไงว่ากันใหม่ก็ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทหลายความดีที่ท่านทำเนี่ยท่านทำทุกอย่างเป็นความดีหมดอย่างการที่ท่านถวายสังฆทานสังฆทานนี่ก็มีอะไรสูงสูงมาก คนที่ถวายสังฆทานแล้วครั้งหนึ่งในชีวิตบญบร,รมีของท่านจะต้องไปเกิดเป็นเทวดาและนางฟ้าชั้นที่ห้าที่เรียกว่านิมมานรดีแต่ว่าส่วนใหญ่ของคนที่ถวายสังฆทานมักจะไปเกิดบสนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าหลายๆคนหลายๆคนติดดาวดึง แต่ความจริงบารมีจริงๆสูงกว่าดาวดิงดาวดึงเป็นสวรรค์ชั้นที่สองสวรรค์ชั้นนิมารดีเป็นสวรรค์ชั้นที่ห้าตามที่ตามพระสูตรที่กล่าวไว้ในวิมานวัตถุนในพระใจวิโดขึานกล่าวว่ามีพี่น้องสองคนสมัยพระพุทธเจา้าเป็นผู้หญิงสำหรับคนที่ชอบถวายทานกับพระที่ท่านชอบใจ เกพระองค์ใดองค์หนึ่งก็าตามที่ชอบใจปฏิบัติถูกใจจะไหวทา,านกับเฉพออาะองค์นั้นเาสำหรับน้องสาวก็จะถวายทานมั่งจะเอาแบบพี่สาวเอาแบบเฉพาะแต่ว่าพอดีพบพระระหันเขา้าพระรหัน์ท่านก็แนะนําบอกว่าการถวายทานเฉพาะบุคคลโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพระระหันเมียในสง์มากท่านไม่ปฏิเสธ แต่จะบอกว่าการถวายทานกระพรหันร้อยครั ans, ้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานแด่พระบัจเจพระพุทธเจ้าหนึ่งครั้งถวายทานแด่พระบัจเจพระพุทธเจ้าร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งครั้งถ้าถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง ขอโทษถวายทานสมเด็จสัมมานุระเจ้ารอยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายสังฆทานหนึ่งครั้งท่านบอกว่าการถวายสังฆทานเมนิสงเลิศเป็นกรณีพิเศษฉะนั้นโยมอยากจะทําทานให้มีผลมีผลมากก็จงถวายเป็นสังฆทานท่านบนนั้นก็บอกว่าถวายสังฆทานทำยังไงท่านก็บอกว่าไม่ม,ไมีไม่ต้องมีวิธีกรรมเป็นแต่เพียงว่าท้าบพระนั่งอยู่องค์เดียว นำของก็ปถวายบอกว่าของนี้ถวายเป็นสังฆทานพระก็จะไปใช้ในรูปของสังฆทานถ้าทวพระนั่งอยู่ตั้ง่สี่องค์ขึ้นไปไม่ต้องพูดอะไรเลยแต่ว่าอย่างพวกเรานิยิโยมพทุทธบริษัทนำมาถวายเนี่ยจะมาทราบแล้วว่าเป็นสังฆทานน่ยก็ไม่ต้องบอกไอโยมผู้หญิงก็ถวายตามนั้นถวายทุกครั้งเป็นสังฆทานหมด ปรากฏว่ามาตายจากความเป็นคนสองพี่น้องพี่ก็ตายน้องก็ตายคนพี่ไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลกมีนางฟ้าเป็นบริพานหลายพันคนมีวิมานแผวพาวป็นแก้วเป็นทองปริยัตสำหรับน้องสาวตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นนางฟ้าชั้นนิมมานรดีชั้นที่ห้าอยู่มาวันหนึ่ง ปรากฏว่าต้องสาวมาเยี่ยมพี่สาวที่นั่ยืนคุยกันพระอินทร์เห็นเข้าเห็นว่านางฟ้าที่ไหนมาแปลกประหลาดมีรูปร่างสวยงามเป็นพิเศษมีเครื่องดับแปลวาวแสงสว่างก็มาก่านเมื่อสองพี่น้องจากกันไปแล้วท่านก็ไปถามพี่สาวที่อยู่ชั้นดาวดึวงถามว่าใครมาคุยกับเธอ ท่านก็บอกว่าคนที่มาคุยนั่นคือพี่สาวไอ้คุณน้องสาวเวลานี้ไปอยู่ชั้นนิมมานาดีเพราะเธอถวายสังฆทานก็เป็นนั้นว่าการถวายสังฆทานมีอานิสง์มาเป็นพิเศษให้ญาติโยมติดใจในสังฆทานก็สามารถจะกกันนรกได้ในครั้งหนึ่งจะเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาให้มันแน่นอนคือตั้งใจยอมรับนับถือพอระเจ้าด้วยความจริงใจ ในละไมายความวันนึกถึงพระพุทธเจ้าไว้เป็นอารมณ์คําว่าเป็นอารมณ์เนี่ยก็มันจะไมยความว่าต้องทั้งวันกินข้าวไม่นึกถึงก็ได้ชาวจาร,ระปัสสะไม่นึกถึงก็ได้จะนึกถึงก็ได้ตามใจชอบแต่ว่าตื่นมาใหม่ๆหลิกก่อนหลับตั้งใจนอบน้อมคือน้ำระบัการไหว้นึกถึงพระพุทธเจ้าหรือ้ตั้งใจไหวแทนด้วยคือยความเคารพหรือว่าถ้าจเจริญกรรมาฐานให้จเจริญพุทธานุสติกกรรมาฐาน นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์อย่างที่เราฝึกมโนยิธที่นี่ก็เป็นพุทธ,ธานสุสติถ้าก่อนที่ทําอะไรทั้งหมดครูต้องแนะนําให้นึกถึงพระพุทธเจ้าหรือพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งอันนี้เป็นพุทธ,ธานสุสติแต่ว่าใช้กําลังเป็นอาพิญญาการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งของคนที่ไม่เคารพพระพุทธเจ้าเลยอย่างกับ อย่างกับพรามอาิตนอาทินกะปุพะกะพรามเขาใต้กูลนี้เขาเป็นอาจารย์ของพรามเขาไม่ครบพุทธศาสนาเพราะเล่าเยอะมือก็ไม่ไหวบายก็ไม่เคยใสเทศก็ไม่เคยฟังต่อมาลูกชายเขาป่วยไข้ามาสบายในเมื่อมันไม่หายมีทุกขเวทนามาก ยังมีความรู้สึกว่าความเป็นมหาเศรษฐีทรัพย์สินของพ่อไม่มีความหมายพ่อแม่ไม่มีความหมายหมอไม่มีความหมายเพราะไม่ได้ช่วยเราหายจากโรคโรคหมกเข้าต่อมาเขาก็นึกถึงพระพุทธเจ้าคิดว่าเขาลือกันว่าพระสมณะโคดมในใจดีช่วยเรื่องทุกข์ของคนได้ยังนึกในใจว่าขอพระสมณะโคดมมาช่วยห,หายโรค ขณะที่นึกอยู่อย่างนั้นนั่นเองก็บังเอิญเขาตายในเวลานั้นเมื่อตายจากความเมนคนก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสติวโลกมีนาวฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารมีทองคำมีวิวานทองคำเป็นที่อยู่ถ้ามีต่างหูเกลี้ยงไม่มีเครื่องประดับจึงและยังมีนามว่ามัตตกุณฑลีเทพบุตรแปลว่าเทวดาเทพบุตรผู้มีต่างหูเกลี้ยง ต่อมาพ่อกับลูกพบกันเขาเล่ารัดรัดไปในเวลาจำกัดลูกก็นแนะนําพ่อบอกให้ทําบุญในศาส,สนาพระสมณะโคดมเือได้เป็นเทวดาแล้วพ่อก็มีความมั่นใจเม่อเห็นอย่างนั้นยังไม่เฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรไปถึงก็ถามว่าพระสมณะโคดมคนที่นึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวไม่เคยยกมือไหว้ ไม่เคยไม่เคยยกมือไหว้แล้วก็ไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศตายแล้วเป็นจะไปไปเกิดบปลนสวรรค์มีไหมพระพุทธเจ้ากล่าวว่าควา,ามมณดูก่อนตามคนที่ไม่เคยไหว้ยกมือไหว้แตถาคตไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศนึกถึงชื่ออย่างเดียวตายแล้วไปเกิดเป็นสวรรค์ไม่ใช่นับร้อยนับพันนับเป็นโกรธ ดังก็ถามว่าเมื่อเช้านี้เคอพบแล้วใส่ไหมฟังก็ยอมรับป่าพบแล้วหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบาทีิแก้วจึงได้เรียกมัติกุณฑีเทพุมดให้มาพร้อมวิมานในเมื่อวิมานก็เทวดาล,ลอยมาเทวดาก็มาด้วยคนก็แตกตื่นตกใจกันดีใจมากไม่เคยเห็นเทวดาไม่เคยวิมานพอวิมานลอยเข้ามาใกล้มัติกุณฑีเทพุมธจึงลงจากวิมานมาเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมใจกราบที่เท้า หลังจากนั้นพระเจ้กาก็ทรงเทศพอเทศจบเธอได้เป็นพระโสดาบันโรงความว่าทาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนไม่ต้องการให้ลงนรกในชาตินี้แต่ชาติหน้าไม่ทราบเหมืนกันนะเอากันในชาตินี้ไว้ก่อนให้ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าไปอนุสติคือตามนึกถึงไว้ด้วยความเคารพอย่างนี้เวลาใกล้จะตาย กำลังใจที่นึกถึงพระพุทธเจ้าจะรวบรวมไปสมาธิจะเห็นภาพพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าอย่างนี้ทุกท่านจะไม่รงนรกต่อน,นี้ไปก็ขอแนะนําการปฏิบัติพระกรรมฐานการปฏิบัติพระกรรมฐานหมวดที่ปฏิบัติกรนีเป็นหมวดที่สามพระกรรมฐานจริงๆในพุทธศาสนาหลักใหญ่มีมสี่สิบมีสี่สิบกอง แล้วก็ถ้าจัดเป็นหมวดก็ได้สี่หมวดคือหมวดที่หนึ่งเรียกว่าสุขาวิปัสสโกหมวดนี้ปฏิบัติกันทั่วไปหมวดนี้ไม่มีความเป็นทิพย์หูเป็นทิพย์ก็ไม่มีตาเป็นทิพย์ก็มีไม่เห็นผีเป็นที่ยวดาไม่เห็นหนรกสวรรค์แต่ว่ามีฌานได้เป็นพระอริยเจ้าได้จะไม่มีความเป็นทิพย์หมวดที่สองเรียกว่าเตวิโชหรือวิชาสาม หมวดนี้ฝึกอันดับแรกต้องได้ทิฏฐิุยานก่อนคือเห็นสิวด,ดาได้เห็นนรกได้เห็นสวรรค์ได้เห็นพรมได้เห็นสิ่งในรี้ลับได้แล้วต่อไปก็ต้องฝึกปุปเพนิวาสามญยานคือระลึกชาติได้โดยไม่จำกัดถ้าต,ต่อน,นั้นเป็นไปเป็นพระอรเดียเจ้าเรียกว่าวิชาสามหมวดที่สามเรียกว่าฉะลพะิญโยคยือวิญญาหก หมวดนี้มีความเป็นทิพย์ด้วยสามารถเป็นส่วนสถานที่นั้นๆด้วยเยนที่จะฝึกกัมมันนีเราอันดับแรกครูก็จะนําแนะนําให้ไปพระจุฬามณีเจดียสถานมิต่อยู่ที่สวรรค์เช่นดาวดึงข์หลังจากนั้นบรรดาญาโยมพระสตฆ์ถ้ามีกําลังใจเข้มแข็งก็จะพาไปจนไปแดนนิพพานที่เ็าเรียกว่านิพพานศูนย์บ้างไปศูนบ้างวันนี้ท่านไม่ก็จะหมดสงสัยถ้าปฏิบัติได้นะ และหมดที่สี่ที่ไปสมิทายานมีความฉลาดมากขอแนะนำหมวดที่สามหมวดที่สามที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทกำลังจะปฏิบัติกันอยู่นี้เรียกว่าสลพิญโยคือเปรพิญญาอันดับแรกบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนจะต้องได้ทิพยานก่อนทนี้การปฏิบัติ ส่วนใหญ่เขบรดาแทนพระธริษัทบอกว่าปฏิบัติอยู่ที่วัดเนยมันดีพอกลับไปถึงบ้านแปรก็สลายตัวบ้างเสือไปบ้างอะไรบ้างเปน็นต้นทั้งนี้ก็ขอให้ทราบผลการปฏิบัติแล้วการปฏิบัติจะทรงตัวได้จริงก็คือหนึ่งทุกคนต้องมีศีลบริสุทธิ์ศีลเนี่ยสำคัญมากถ้าศีลไม่ทรงตัวสมาธิก็สลายตัว จะเป็นสินห้าก็ได้เป็นสินไปก็ได,เได้เป็นกบฏสิบก็ได้อะไรก็ได้ตามใจชอบต้องทรงสินให้บริสุทธิ์เมื่อสินริสุทธิ์แล้วกลาลังจิตสะอาดสมาธิก็เกิดสินกับสมาธินี่คู่กันมันโยงกันหมดเมื่อสมาธิกเกิดแล้ววปิปัญญาหรือแบบวิปัสสนาญาณก็เกิดจะ <c oughs> รวมความว่าสินสมาธิปัญญาทั้งคู่คู่กันไป นี่วันนี้บรรดาท่านพุตรเป็นสัตหลายอันดับแรกวิธีปฏิบัติให้รู้ลมให้ใจเข้าออกคือว่าเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ แต่ว่าเวลารู้นี่สบรรดาญ,ญาโยมทุกคนจงอย่าบังคับร่างกายบางทีร่างกายให้ใจเบาเรามีความรู้สึกน้อยเลยบังคับให้ร่างกายให้ใจหนักหนักอันนี้ไม่ถูกต้องจิตจะงส์สั้นร่างกายจะให้ใจเบาจะให้ใจหนักเป็นเรื่องของร่างกายแต่ว่าเอาจิตใจเข้าไปรับทราบว่าเวลานี้ให้ใจเข้าวเวลานี้ให้ใจออก อย่างนี้ถือว่าจิตมีสมาธิในอนาปานุกติกรรมฐานต่อไปอันดับที่สองเมื่อทรงกำลังใจได้พอสมควรก็ภาวนาตามคือเวลาให้ใจเข้านึกตามวนาันมะให้ใจออกนึกตามพระทะนะมะพระทะนี่เป็นธาตุสี่ในกรรมฐานสี่สิบเป็นกรรมฐานของพระพุทธเจ้ามันยังมีใครสร้างขึ้น ก็ถือว่าถ้าเราปฏิบัติตามที่พระเจ้าสอนทุกอย่างก็เป็นพุทธ,ธานุสติที่เป็นเ,เรียกว่าเป,เป็นเป็นเป็นการปฏิบัติตามตอนนี้เวลาให้ใจเข้านึกวัน,นะมะใจอ,ออกเนวพระทะร่อยจำใจตายใจสบายเวลาฝึกจริง,รงๆครูจใจภาวนาประมาณสิบนาที ขณะที่ญาโยมภาวนาอยู่นี้จงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาดถ้าอยากรู้อยากเห็นก็เวลานั้นจิตจะพุ่งสัน้นเพราะความเป็นทิพย์ยังไม่เกิดตอนนี้เวลานี้คือมีความต้องการให้จิตทรงตัวหลังจากครูให้ภาวนาประมาณสิบนาทีแล้วต่อไปครูก็ค่ยจะเข้าไปแนะนำ ครูก็คือคนที่ไปนั่งข้างหน้าและนั่งกลางวงถ้าเป็นวงก็มีคนเขาไปนั่งกลางวงขณะที่มีคนเขาไปนั่งกลางวงตอนนั่งขอทุกคนโปรดทราบว่าเขาจะไปแนะนําตอนนันเขอญา,าติโยมทั้งหมดเลิกภาวนาไม่ภาวนาเลยและลมหายใจเขาออกก็ไม่สนใจปล่อยตามสบาย แต่ว่าเอาจิตใจเอาหูไปตั้งใจฟังคำแนะนำของผู้แนะนำผู้แนะนำเขาจะแนะนำในการตัดก,กิเลสเวลานั้นถึงแม้เราจะตัดก,กิเลสไม่ได้แต่จิตใจอาหูตั้งใจฟังใจตั้ง,ต,งตั้งใจงสํมเนียกกระแสะธรรมะขณะนั้นจิตของท่านยังว่างจากกิเลสเมื่อจิตว่างจากกิเลสความสะอาดก็จะมีขึ้นตอนนี้ ในการฝึกอย่างนี้จะต้องได้ทิพย์คุยานก่อนคําว่าทิพย์อคุยานเขาบรรดาญาโยงุทธบริษัทโปรราจจงอยากเข้าใจว่ามีลูกตาเป็นทิพย์อันนี้ไม่ใช่ถ้าจะมีลูกตาเป็นทิพย์ต้องมีร่างกายเป็นทิพย์อย่างเทวดานางฟ้าอย่างพรหมนี่ถ้ามีร่างกายเป็นทิพย์ตาท่านก็เป็นทิพย์พวกเรามีร่างกายเป็นเนื้อตาเป็นเนื้อเป็นทิพย์ไม่ได้ เมื่อตาเป็นทิพยไม่ได้ก็ต้องอาใช้อาศัยใจเป็นทิพที่เรียกว่าทิพย,ยานคําว่าทิพย,ยานแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์อันนี้ต้องจําให้ดีนะเวลาปฏิบัติถ้าเฟืล้วก็จะไม่ได้ผลคําว่าทิพย,ยานแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพยถือความรู้สึกเป็นสำคัญ ความรู้สึกทางใจคุณญาติโยงพุทธบริษัทที่ปฏิบัติกันมาก็ไม่ได้ย่อมได้ไม่สม,ม่ำเสมอกันบางคนจิตสะอาดน้อยความเป็นทิพย์ก็เกิดน้อยจะมีแต่ความรู้สึกทางใจอย่างเดียวจิตไม่เห็นภาพถ้าท่านที่จิตสะอาดปานกลางมีความรู้สึกแล้วจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนนะัก ท่านที่จิตสะอาดถึงที่สุดเมื่อมีความรู้สึกแล้วจิตเห็นภาพชัดเนจนแจ่มใสามากก็ในที่สุดก็ถือว่าถือความรู้สึกเป็นสําคัญถ้าความรู้สึกเกิดขึ้นอันดับแรกระครั้งแรกให้เชื่อทนทีว่านี่ถูกต้องแล้วมันจะไม่ผิดถ้าหากว่าครูก็เห็นว่าความเป็นทิพย์ของจิตมีพอสมควรในกลุ่มนั้นจะมีใครสักคนสมงควรตาม เขาก็จะหยุดแนะนําหลังจากนั้นครูเขาจะถามถึงความรู้สึกถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้างคำถามของเขานี่ให้ทราบว่าเขาไม่ได้ถามเรื่องตัวเขาเขาถามถึงเทวดาเรื่องนางฟ้าเรือ่องผุมที่เรื่องพระอริเจ้าที่ท่านสงเคราะห์ท่านมามากถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีว่ามีอย่ายั่งตัว ไม่ต้องกลัวผิดให้ถือว่าเรากำลังเรียนไม่จะมาสอบกันถ้าเราถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแ้ะนี้ความรู้สึกคนในวงอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ไม่จําเป็นต้องตามคำถ้าเหมือนกันก็ตอบเหมือนกันถ้าไม่เหมือนกันก็ตอบตามความรู้สึกของตัวเองถ้ามีความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายตอบตามความรู้สึกนั้นเขาถามว่าแต่งตัวสีอะไรเราก็ตอบตามความรู้สึก ถ้าครูถามต้กงสามระดับนี้ตอบถูกครูก็มีความมั่นใจว่ามีสภาพแจ่มใสพอหลังจากนั้นครูอาจจะให้ซักซ้อมให้แนะนำในการตัดกิเลสอีกครั้งหนึ่งเพื่อจิตสะอาดมากขึ้นต่อจากนั้นไปครูก็จะนำแนะนำให้ไปพระจุลามุนีเจดีสถานซึ่งตั้งอยู่ที่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงเป็นที่นมัสก,การของเทวดารุกมทั้งหมด จากตรงนั้นจะเห็นพระพุทธเจ้าพระระหันเทวดากรมจะเห็นความสวยสดงุงามของสวรรค์ชั่นดาวดึง <c oughs> แล้วก็หลังจากนั้นเขาจะพาปณิพานนีน้สำหรับคนใหม่นะสำหรับญาติโยมและเด็กๆที่ได้แล้วแต่วันนี้ระวันก่นกอนตั้งแต่นี้ไปตั้งใจกำลังใจตามนี้ ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าความเกิดในมนุษย์โลกมันเต็มไปด้วยความทุกข์ความหิวก็ทุกข์ความกระหายก็ทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์ความปรารถนาไม่สมหวังก็ทุกข์ความตายก็ทุกข์ในเมื่อมนุษย์โลกมันทุกอย่างนี้แล้วก็เราไม่ต้องการกลับมาเกิดมนุษย์โลกต่อไปนี่เราก็มองไปดูสวรรค์กับพรมโลก สวรรค์ก็ดีพรหมโลกมีแต่ความสุขอย่างเดียวไม่มีทุกข์แต่รู้ว่าสวรรค์กับพรหมโลกนี่ก็มีความสุขไม่นานถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่มีทุกข์ต่อไปดินแดนที่จะมีความสุขจริงก็คือนิพพานสวรรค์ก็ดีพรหมโลกก็ดีที่พายก็ดีเราก็พบมาแล้วหายสงสัยแล้ว ตอนนั้นไปก็ตัดสินใจว่าถ้าเราตายเมื่อไรเข้าปนิพพานเมื่อนั้นหลังจากนั้นก็รวบรวมกำลังใจภาวนาหายใจเข้านึกวนันะมาจะออกจากภพะและตั้งใจจับพระรูปรโฉง,องรมมพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ชัดเจนแจ่มใสต่างกำลังอย่าลืมว่าการปฏิบัติแบบนี้เป็นพุทธานุสมปีกรรมฐานแต่ใช้กำลังของมโนยิทธิกำลังของปัญญามีพระพุทธเจ้านำ ถ้าเราแล้วก็จิตใจไปตั้งไว้ที่นิ่ผ่านตอนนั้นไปถ้าขรูอาจารย์เข้าไปสอบซ้อมไปแนะนําไปฝึกซ้อมจะมีการคล่องตัวและมีสภาพแจ่มใสามากถ้าตอนนี้ไปคนญดาหย,ยาโยงพุทธบริษัทหลายหันหน้าไปทางพุทธรูปตั้งใจสมาทานศีลธรรมาใจมักรฐานไล้ก็เปลี่ยนที่อล